เดี๋ยวกระต่ายเข้าอุโมงค์ไปแล้ว จ้าเอ๋
นี่ไงเสร็จแล้ว
นี่ สวัสดีครับมาพบกับเดลชาแนล วันนี้น้องโมเดลพาเพื่อนๆมาชมกระต่ายนะครับผมเฮ้ยเป็นไงโมเดลมาเจออะไร
เจอกระต่ายแล้วเจอกระต่ายแล้วเนี่ย
กระต่ายเต็มเลย เนี่ยกระต่ายเต็มแล้วเนี่ย ข้างหลังก็มีเอาวิ่งไปแล้ว เห็นไหมกระต่ายนอนเต็มเลยโอ้ยนอนเต็มเลยกระต่ายเดี๋ยวกระต่ายเข้าอุโมงค์ไปแล้ว จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ กระต่ายกระโดดยังไงกระต่ายกระโดดยังไงเดี๋ยว
ดูอันใหญ่อันนี้
กระต่ายมาข้างหลังแล้วเดี๋ยวข้างหลังนู่นทำหูตกใส่ด้วย เอ๊ะกระต่ายอยู่ไหนหมดนะดูดิหายเจอดิ ไหน <laughs> เจอแล้วเหรอ โอ้มีกี่ตัว จับดิ ไหนลองจับดิเงียว กระต่ายมุดรูอยู่เหรอ
มุดอยู่นี่
กระต่ายมุดรูอยู่ตรงไหนมั่ง
มันเยอะนี่
ไหน จับได้ไหม อุ้มได้ไหม จับได้ ค่อยๆอุ้มเฮ้ยอุ้มไม่ขึ้นนี่หว่า
ตัวสีดำ
ตัวสีขาว ตัวสีขาว
เฮ้ เฮ้ อยู่นี่
เป็นไง
วันนี้ขาด้วย
มีขาที่เอากระต่ายมีขาด้วย ไงอุ้มได้ไหม
ฮ่าไม่ใช่
เดี๋ยว เอา
โอ้ยกระโดดไปแล้ว นี่ไงเสร็จแล้ว
เดี๋ยวเจอแล้วไหนจับออกมาดิ
นี่ไง
ได้กระต่ายสีขาวไว้ เดี๋ยวได้กระต่ายสีขาวดิ้นได้ดิ้นดิ้น สุดท้าย เสียง เอาขี้ <laughs> เลิกอีกคราวนี้ โอ้ยดีแล้ว มาเดี๋ยวใหญ่แล้ว ตายเอามาเดี๋ยวใหญ่แล้ว เอา เดี๋ยวเอาไง โน่นตัวพี่แก้มโน่นตัวพี่แก้มมีสีขาว ไอตัวนี้มันชอบเดียวเว้ย จัดการเลย นี่โหดูดิบ้านกระต่ายเยอะมากเลย ดูกระต่ายมีเพียบเลยนี่ น้องโมเดลเล่นกระต่าย แบบสนุกสนานเลยอ่ะ โอ้ ดูดีมองไปทางไหนก็เจอแต่กระต่ายแหมเป็นดินแดนของกระต่ายเลยนะ ดูกระต่ายเต็มเลย ดูดูนึกก็ไปนอนตรงนั้นตัวหนึ่งเฮ้ยมีออกมาตรงนี้ด้วย โอ้ เอาน้องโมเดลยังมุดจับกระต่ายอยู่เลยอ่ะ เอ้า ดูอุ้ย
ล้างมือยัง
โอ้โห โอ้ตอนนี้น้องโมเดลเราแย่แล้วครับต้องลุมพัดกรีดการ์ดเยอะไปหน่อย <laughs> หมดแรง
เอาใส่ไก่
โอ้พักกินน้ำ